สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2023-2024 ในรอบ 8 ทีมกันค่ะ คืนวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 เอเวอร์ตันเสมอกับฟูแล่ม 1-1 นะคะ โดยเอเวอร์ตันได้ประตูจากเบโต้ในนาทีที่ 82 ส่วนฟูแล่มได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของไมเคิลคีนในนาทีที่ 41 ค่ะ คู่นี้เสมอกันในเวลาปกติ 1-1 ทำให้ต้องดวลจุดโทษหาผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป ปรากฏว่าฟูแล่มทำได้ดีกว่านะคะ ดวลจุดโทษชนะไป 7-6 ส่งผลให้ฟูแล่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนเอเวอร์ตันตกรอบ ขณะที่อีกหนึ่งคู่ค่ะพอร์ตเวลแพ้มิดเดิลสโบรไป 0-3 โดยมิดเดิลสโบรได้ประตูจากจอห์นนี่โฮซันในนาทีที่ 11 มอร์แกนโรเจอร์สในนาทีที่ 23 และแมตต์ครุกส์ในนาทีที่ 55 ค่ะ มิดเดิลสโบรผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนพอร์ตเวลนั้นตกรอบ อีกคู่เชลซีเสมอกับนิวคาสเซิลใน 90 นาทีนะคะ 1-1 โดยเชลซีได้ประตูจากทางด้านของมิไคโลมูดริกนาทีที่ 90+2 ขณะที่นิวคาสเซิลได้ 1 ประตูจากคัลลัมวิลสันในนาทีที่ 16 ค่ะ ส่งผลให้คู่นี้ต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะ และเชลซีค่ะก็ทำได้ดีกว่าเอาชนะการดวลจุดโทษไป 4-2 เชลซีสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะคะ ในขณะที่นิวคาสเซิลตกรอบอย่างน่าเสียดาย ส่วนคืนนี้ค่ะ คืนวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 จะยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะคะ เป็นคิวของลิเวอร์พูลค่ะ ที่จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมในเวลา 3 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2023-2024 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ